สวัสดียามเช้ากันครับผม ก็เวลานี้ก็ประมาณ ตีห้าห้าสิบแล้วครับผม ยังไม่สว่างเลยนะ ก็มาเก็บบ่วงครับ รอบเช้าผลงานจะเป็นยังไงครับ <laughs> รอชมกันครับผม ก็เมื่อคืนเราได้ไปสามสิบแต้มนะครับ ต้องมาลุ้นรอบเช้ากันต่อครับผมว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับ ก็เมื่อวานตอนมาใส่โหกลางวันร้อนนะดูครับ เช้านี่อากาศเย็นๆนะครับผม ลมเริ่มพัดอีกแล้ว ก็เดี๋ยวไปชมครับ ผลงานรอบเช้าจะเป็นยังไงครับผม สวยงามครับ อืม แต้มแรกของเช้านี้ครับผม ผลงานพอได้อยู่ ตัวสวยอยู่ครับ ตัวสวยๆอยู่เช้านี้ ลมเริ่มพัดแล้วครับ อากาศเย็นครับเช้า โอ้ ตรงนี้นิ่งเลยครับผม ผลงานเช้านี้จะเป็นยังไงเอ่ย จะได้ถึงยี่สิบแต้มไหมเนี่ยท่านผู้ชม <laughs> สวยงามอยู่ครับผม แต้มสองครับ ลุ้นครับผม จะได้ถึงยี่สิบแต้มหรือเปล่าเอ่ย อืมได้แต้มครับผม ตัวสวยๆครับ ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย ตัวดีครับตัวนี้ แจ๋ว ว้าว มีติดเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม นี่ มีแพ็คคู่ครับ เช้านี้มีแพ็คคู่ให้ชมนะครับนี่ สวยงาม แต้มมาเรื่อยๆครับ ก็ถือว่ายังพอได้นะครับผม เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นแถบนู้นกันต่อนะครับ ก็ไม่รู้ผลงานจะเป็นยังไงครับค่ำคืนนี้ เอ้ยเช้านี้ครับ ไปครับผม ครับก็มาแถบนู้นผมเก็บหมดแล้วนะ ได้มาห้าหกตัวได้ครับท่านผู้ชม นี่ก็ไม่มีผลงานครับ ไม้นี้เป็นไม้ซ้ำๆนะตรงเนี้ย ซ้ำคนอื่นเขาครับ เพราะว่าดูแล้วมัน ไอ้นี่นะ มีคนมากองข้าวไว้ครับ เดี๋ยวมาดูผลงานด้วงเราเป็นไงเอ่ย ด้วงก็ไม่มีผลงานนะครับ ด้วงพี่เบิ้มยังไม่มีผลงานครับผม เอาครับ เดี๋ยวเราไป ยามบ่วงกันต่อดีกว่าครับผม นี่ก็ เมื่อคืนแนวนี้ก็ไม่ค่อยมีผลงานนะครับ แต่เช้ามาได้แล้วหนึ่งแต้ม ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ครับแนวนี้ ที่น่าเน้นอยู่นู่นนะครับชาย ชายร่องน้ำฝั่งนู้นนะ แนวนี้เขาจะเป็นรอยมีคนมาดักนะครับแนวนี้ ซ้ำเขา ก็มีรอยมากองข้าวผูกทุ่งไว้นะครับเนี่ย พวกเล่นหนูใหญ่หมดแล้ว <laughs> เอาครับเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆครับผม ผลงานก็พอมีให้ชมเรื่อยๆห่างๆกันไปนะครับ ก็ได้มากบ้างน้อยบ้างนะครับ <laughs> เป็นเรื่องปกติ ก็เริ่มสว่างแล้วครับท่านผู้ชม ตั้งแต่นู้นมาเลยนะท่านผู้ชมนู่นแถบนู้นแหละมาเพิ่งจะได้แต้มนี่ครับแต้มที่สองของแนวนี้ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวดีนะ หนูท้องข้าวครับตัวตัวใหญ่ครับหำโปงตัวใหญ่ ทีนี้ก็ไปเน้นแนวร่องน้ำกันเลย แนวร่องน้ำแถบนู้นน่าลุ้นกว่าครับ ท่านผู้ชมครับคันให้ไปคันหนึ่งครับเนี่ยปักไว้ตรงเนี้ย ไม่รู้โดนหนูลากไปทางไหนหรือเปล่า อ่าไม่เจอเลยหายไปแล้ว อืม อืมโดนอะไรลากไปแล้วมั้ง ไปครับลุ้นคันต่อไปกันดีกว่า คันไหนหาไม่เจอเราก็ไม่หานะครับไปคันต่อไปดีกว่าเสียเวลาครับ ข้างหน้ามีชนดีครับ โอ้โหชนซ้ำคันเลยซ่องคันซ้ำคันเลยครับท่านผู้ชม นี่ไม่ติด นี่มาติดคันนี้ครับเรียบร้อยไป นอนท้องข้าวเลยครับ ท่านผู้ชมครับ ด้วงเราไม่มีผลงานนะครับยังไม่มีผลงาน รูนี้เป็น น่าจะเป็นรูหนูท้องข้าวแล้วครับ เพราะว่าหนูพุกเออ จะว่าเป็นรูหนูท้องข้าวไม่ได้ครับ ได้หนูพุกตัวหนึ่งนี่ โอ้สายใหญ่เลยเนี่ย ตัวนี้ไล่ไล่อยู่ครับนี่ โอ้ ไม่โดนด้วงครับ ด้วงไม่โดนครับโดนบ่วงครับผม สวยงามอยู่ โอ้ มาตรฐานอีลี่ครับผม สวยงามครับ อืม สายสวยครับ คิดว่าจะไม่ได้แล้วนะครับหนูพุกรูนี้ <laughs> ได้อยู่ ไม่โดนด้วงครับโดนบ่วง มีผลงานให้ชมอยู่ห่างๆครับผม แนวลงน้ำเมื่อคืนก็ติดดีนะ เมื่อคืนแนวนี้ผมก็ได้ไปสิบประตูได้นะแนวนี้ ถือว่าผลงานดีครับแนวนี้ พอได้อยู่ มีคันสั้นๆอยู่ข้างหน้านู้นอีกคันหนึ่งครับท่านผู้ชม อ้าวฝั่งนี้ก็ยังมีตัวติดนะครับท่านผู้ชม นี่ข้ามมาคันนี้เลย อ่าเป็นไงครับนี่ นี่ครับ ก็ได้อยู่ ได้อยู่ตัวตัวตัวก็ไม่ขี้เหร่นะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ครับตัวใช้ได้ อืมข้างหน้ามีกระดุกกระดุกอยู่ ไม่เหลือครับ ไม่เหลือกระดุกกระดุกนี่สวยงาม โอเคครับตรงนี้ก็จะห่างแล้วนะเหลือไม่ถึงสิบคันแล้วแถวนี้แล้วเดี๋ยวไปเล่นเป็นลุ้นคันกลางกันต่อครับผมคันกลางผมก็ใส่ไว้อีกนะ ใส่ห่างๆก็ติดตัวครับท่านผู้ชม นาน อุ้ยติดสองคันคู่ด้วย คันนู้นล้มๆครับท่านผู้ชม นี่ครับหนึ่งแต้ม สวยงามครับ คันนี้ล้มเป็นไง ล้มก็ไม่รอดสิครับ จัดไปหนึ่งแต้มนี่ครับท่านผู้ชม เมื่อคืนก็ได้ตรงนี้ไปแต้มนึงครับท่านผู้ชมเนี่ยผมย้ายมาใส่ตรงนี้ครับเรียบร้อย ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาลุ้นตรงนี้ครับมันมีรูนกพุกอยู่ครับผม แล้วก็ผมใส่บ่วงไว้ด้วยสามคันแล้วก็ด้วงคัน ลุ้นกันครับ อ้าว เมื่อคืนผมได้หนูท้องข้าวตรงนี้ไปตวงครับผม นี่ครับหุย มองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยดวงพี่เบิ้มทำงานครับผม หุยนี่ครับ สายสวยครับผมเนี่ย หุยดวงพี่เบิ้มทำงานครับผมโอ้ ดวงใหญ่ทำงานครับ โอ้สวยงามครับ โอ้ย ตัวยังนิ่มๆอยู่เลยมั้งเนี่ยท่านผู้ชม ไม่อยากจะเชื่อครับดวงทำงานโอ้สวยงามครับใส่ดวงไว้สี่ลังครับผม ได้หนึ่งแต้มครับโอ้โหสวยงามครับ เมื่อคืนไม่ติดนะครับมาติดรอบเช้า เอา ก็ผมก็เก็บมาสามนี่หลังที่สามครับดวง ถึงได้หลังนี้นะครับแจ๋วครับผม อืมแนวนี้เป็นยังไงเนาะ ติดพันออกไม่ได้หรือมั้งเนี่ยอ๋อได้แล้ว เดี๋ยวลุ้นครับ ตรง ตรงนี้จะได้สักกี่ตัวนะครับ ก็เหลือไม่เยอะครับ ใกล้หมดแล้วบ่วง โอ้ท่านผู้ชมครับบ่วงม่านไม่ม่านดูเอาเด้อ นี่ครับ ติดหนู ตัวซ้ำนี้ครับ บ่วงม่านไม่ม่านดูเอาครับท่านผู้ชม โอ้ติดมาได้ ตัวซ้ำนี้ดูดิ เออ ติดตายเลยท่านผู้ชม โอ้เสียดายไม่งั้นได้ปลดปล่อยมันแล้ว ครับท่านผู้ชมครับก็สรุปผลงานนะครับ รวมยอดทั้งเมื่อคืนด้วยก็ได้ไปรอบเช้านี้ได้ยี่สิบเอ็ดแต้มครับผมหนูพุกซองครับผม ก็บ่วงประมาณร้อยกว่าหลังครับ โอ้เดินเหนื่อยครับหลายซอยเลย นี่ก็เจ็ดโมงกว่าแล้วครับท่านผู้ชม ก็ผลงานที่ได้เช้านี้ก็ยี่สิบเอ็ดแต้มครับผมหนูพุกสองแต้มนะครับนี่ ในถุงปุ้ยนะครับ ก็ไม่เปิดให้ดูครับ <laughs> เปิดให้ดูอะไรติดเรื่องทุกทีครับผมติดเรื่องสองคลิปแล้ว สองคลิปหลังที่ปล่อยไปนี้ติดเรื่องครับ เปิดให้ดูครับขนาดเปิดเป็นภาพขาวดำยัง ยังติดเรื่องนะครับก็ โฆษณาไม่เข้าครับ <laughs> ก็นี่ครับผมก็ ด้วงผลงานด้วงวันนี้ก็ ด้วงของช่องอีสานทรานสปอร์ตครับ ท่านสนับสนุนมาให้ใช้ครับก็ได้หนูพุกตัวหนึ่งครับผมทีแรกผมว่าใส่สี่ลังเอาใส่ห้าลังครับได้หนูพุกมาตัวหนึ่งครับผม ก็ผลงานก็พอใช้ได้ครับค่ำคืนนี้ครับผมรวมแล้วก็ได้ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดแต้มนะหนูพุกสองตัวพุกใหญ่ครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม